เพราะหลังจากที่เขาเลือกตั้งกันไป10กว่าเขตกลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยได้มาเพียงแค่2เขตในขณะที่พรรคก้าวไกลได้ไปถึง7เขตโดยการไปเชียงใหม่ครั้งนี้ของคุณทักษิณหวังว่าจะเรียกศรัทธากลับคืนแต่จากที่สังเกตแล้วคุณทักษิณเหมือนไปตรวจราชการผมวาดภาพว่าคุณทักษิณกลับไปเหมือนขวัญใจประชาชนคนคงจะมาเต็มสนามบินไปไหนมาไหนคนคงจะแน่นคนต้องมากเป็นพิเศษอย่างน้อยต้องเป็นหลักพันแต่ที่เห็นในภาพคือหลักร้อยเหมือนแค่มาตรวจราชการเพราะคนที่ยืนข้างๆมีแต่ข้าราชการส่วนคนที่เรียกความสนใจได้มากที่สุดคือคุณธรรมนัสซึ่งมีนัยยะว่าลาราชการมาทั้งที่คุณเศรษฐากำชับว่าต้องไปประชุมรัฐสภาปรากฏว่าคุณเศรษฐาสั่งแต่คุณธรรมนัสมาอยู่กับคุณทักษิณที่เชียงใหม่ถามว่าเห็นหัวนายกหรือไม่ ยังมีความพยายามที่จะชูอำนาจเก่าอย่างลุงป้อมอยู่หรือเปล่าคนจึงยิ่งจับตาดูคุณธรรมนัสเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมที่คุณธรรมนัสคือสัญญาณจากพรรคพลังประชารัฐเพื่อให้พรรคเพื่อไทยเห็นว่าพลังประชารัฐสนับสนุนเพื่อไทยอย่างเต็มที่